สวัสดีเพื่อนๆ นักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะคะ วันนี้ IngfahLadyCrypto มีเหรียญที่น่าสนใจ และเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ รวบรวมข้อมูลมาฝากนั่นคือ Matic Coin Matic Coin คืออะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ Polygon หรือที่รู้จักในชื่อ Matic Network เป็น Protocol และ Framework สำหรับการสร้างและเชื่อมต่อเครือข่ายบล็อกเชน Polygon คืออะไร ก่อนหน้าคือ Matic Network นะคะ เป็นแพลตฟอร์มแรกที่มีโครงสร้างที่ดี และใช้งานง่ายสำหรับการปรับขนาด การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน องค์ประกอบหลักคือ Polygon เอส ดี เค ซึ่งเป็น framework แบบ modular ที่ยืดหยุ่นได้ และรองรับการสร้างแอปพลิเคชันหลากหลายประเภทนะ Polygon เนี่ยเป็นโซลูชันการปรับขนาด Layer ทู ซึ่งสนับสนุนโดย Binance และ Coinbase โครงการพยายามที่จะกระตุ้นให้เกิดการยอมรับคริปโตเคอเรนซีให้มากในวงกว้าง โดยการแก้ไขปัญหาความสามารถในการปรับขนาดบนบล็อกเชนต่างๆ Polygon เนี่ยผสมผสาน Plasma Framework และรูปแบบบล็อกเชน Proof of Stake ไว้ด้วยกันนะคะ Plasma Framework ที่ใช้โดย Polygon ตามที่เสนอโดยผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum อย่างคุณ Vitalik ช่วยให้ Smart Contract สามารถปรับขนาดได้และเป็นอัจฉริยะมากขึ้น Polygon เนี่ยสามารถทำธุรกรรมสูงสุดได้ถึง หกหมื่นห้าพัน รายการต่อวินาทีเลยนะ พร้อมด้วยเวลายืนยันบล็อกที่ใช้เวลาน้อยกว่า สอง วินาที และการทำงานนี้ยังช่วยให้สามารถสร้างแอปพลิเคชันทางการเงินที่กระจายอำนาจได้ทั่วโลกบนบล็อกเชนพื้นฐานเพียงแห่งเดียว Plasma Framework ทำให้ Polygon เนี่ยมีศักยภาพในการรองรับแอปพลิเคชันกระจายอำนาจ บนโครงสร้างพื้นฐานโดยไม่จำกัดจำนวน และไม่ต้องประสบกับข้อเสียปกติทั่วไปของบล็อกเชน Proof of Work จนถึงตอนนี้ Polygon ได้ดึงดูด DApp นะคะมากกว่า ห้าสิบ DApp ไปยัง Ethereum Sidechain ที่รักษาความปลอดภัยด้วย พี โอ เอส องค์ประกอบของ Polygon นะคะ Polygon เนี่ยประกอบไปด้วย สาม ฟีเจอร์หลักได้แก่ Plasma Chain เป็นการรวบรวมธุรกรรมเป็นบล็อก และทำการส่งเป็นครั้งๆไปยัง Ethereum Blockchain แซด เค Rollups อนุญาตให้การรวบรวมการถ่ายโอนธุรกรรมหลายรายการเป็นธุรกรรมเดียว Optimistic Rollups มีระบบการทำงานคล้ายกับ Plasma Chain แต่มีความสามารถในการปรับขนาดให้กับ Ethereum Smart Contract ด้วย หน้าที่ของโทเค็น Matic นะคะ Matic เนี่ยคือเหรียญมาตรฐาน อี อาร์ ซี ทเวนตี้ ที่ทำงานบนบล็อกเชน Ethereum และมีหน้าที่หลัก สอง อย่างคือ หนึ่ง ใช้จ่ายค่าธรรมเนียมหรือค่า fees นะคะ การใช้งานหลักของ Matic คือใช้จ่ายค่าธรรมเนียมที่เกิดจากการทำธุรกรรมต่างๆ และเป็นสกุลเงินกลางบนเครือข่าย Polygon สอง ใช้วางค้ำประกันหรือ staking เมื่อต้องการเป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรม ผู้ใช้ต้องวางเหรียญ Matic เพื่อเป็นสินทรัพย์ค้ำประกัน เพื่อรับรองความตั้งใจในการทำหน้าที่ผู้ตรวจสอบนั้นๆ โทเค็น Matic ที่เหลือมีการแจกจ่ายดังนี้นะคะ โทเค็นของทีม สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมด โทเค็นที่ปรึกษา สี่เปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมด โทเค็นการดำเนินงานเครือข่าย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมด โทเค็นมูลนิธิ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมด และโทเค็นระบบนิเวศ ยี่สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมด ตามกำหนดการวางจำหน่ายโทเค็นทั้งหมดจะถูกปล่อยออกมาในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี้ Polygon มีความปลอดภัยอย่างไร ในฐานะที่เป็น Solution Layer ทู ที่ใช้เครือข่ายตรวจตัวตรวจสอบ Proof of Stake สำหรับการรักษาความปลอดภัยในสินทรัพย์การ Stake จึงเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศของ Polygon นะคะ ผู้ตรวจสอบความถูกต้องบนเครือข่ายจะ Stake Token Matic ของพวกเขาเป็นหลักประกันเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกลไกฉันทามติ พี โอ เอส ของเครือข่ายนะ และจะได้รับโทเค็น Matic เป็นการตอบแทน สมาชิกของเครือข่ายที่ไม่ต้องเป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องสามารถมอบหมายโทเค็น Matic ของตนให้กับผู้ตรวจสอบความถูกต้องรายอื่นได้ แต่จะยังคงมีส่วนร่วมในกระบวนการ Stake และรับรางวัลของการ Stake นั้นด้วย นอกเหนือจากจุด checkpoint ของ Proof of Stake แล้ว Polygon ยังใช้ตัวสร้างบล็อกที่ layer ของตัวสร้างบล็อกเพื่อให้เกิดการกระจายอำนาจในระดับที่สูงขึ้น ผู้ผลิตบล็อกเหล่านี้มอบความเป็นที่สุดให้กับ chain หลัก โดยใช้ checkpoint และกลไกป้องกันการฉ้อโกงนั่นเอง ประวัติและผู้สร้าง Polygon นะคะ หรือ Matic Coin นะ Polygon เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นที่ประเทศอินเดียในปี สองพันสิบเจ็ด โดยคุณจินจินะคะ คุณเซนดีฟ และก็คุณอนุรักษ์ รวมไปถึงคุณมเฮโรนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้พัฒนา Ethereum โดยในช่วงแรกเนี่ย Polygon ใช้ชื่อว่า Matic Network นะ และในช่วงปี สองพันสิบเก้า พวกเขาได้ระดมทุนเหรียญ อี ที เอช ซึ่งมีมูลค่าประมาณ ห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ในขณะนั้นนะ ด้วยการขายเหรียญ Native Token ที่มีชื่อว่า Matic โดยขายไป หนึ่งจุดเก้า พันล้านเหรียญ และขายหมดภายใน ยี่สิบ วันเท่านั้นเอง หลังจากที่ Matic Network มีการใช้งานและเป็นที่รู้จักมากขึ้น พวกเขาจึงตัดสินใจรีแบรนด์เป็น Polygon ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณเจนจีนะคะดำรงตำแหน่งเป็น ซี อี โอ ของ Polygon โดยก่อนที่จะมาร่วมก่อตั้ง Polygon เนี่ยเขาเดิมเดิมชื่อเครือข่าย Matic อะนะ เขาทำงานเกี่ยวกับ Blockchain Engineer มาก่อน และในช่วงที่เกิดกระแส Cryptocurrency นะ เขาก็มองเห็นถึงปัญหาด้านการขยายเครือข่ายของ Ethereum จึงได้แชร์มุมมองของเขาร่วมกับ Sandeep อนุรักษ์ จากนั้นได้ร่วมกันก่อตั้ง Matic ขึ้นในช่วงปี สองพันสิบแปด คุณ Sandeep ทำงานในสายอาชีพ Software Engineer และในปี สองพันสิบห้า เขาก็ได้เปิดตัวโปรเจกต์ Scope River ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายบริการโดยมืออาชีพที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียนะ และยังเป็นตลาดที่นำบล็อกเชนมาใช้เป็นโครงสร้าง ส่วนก่อนหน้านี้เขาเคยร่วมงานกับบริษัทชื่อดังมากมายเช่น Whirlpool บริษัทสิ่งทอที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย คุณอนุรักษ์นะคะดำรงตำแหน่งเป็น ซี พี โอ ให้กับ Polygon โดยคุณอนุรักษ์เนี่ยมีประสบการณ์ด้านการบริหารผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์มานานตั้งแต่ปี สองพันหก นะ และเคยร่วมงานกับบริษัทระดับแนวหน้าของอินเดียมากมาย เช่นเคยเป็น Project Manager ให้กับ Director Consultancy ในปี สองพันแปด จากนั้นในปี สองพันสิบสาม เขาได้ร่วมกับ ไอ อาร์ ไอ เอส Business Service ในตำแหน่ง Associate Vice President of Product Management โดยเขามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทด้วย สุดท้ายคุณไมเฮโร่นะคะ อีกหนึ่งผู้ร่วมก่อตั้ง Polygon เขาจบการศึกษาในในสาขา Information System Engineer นะคะ จาก University of Belgrade นะ ซึ่งเขาเป็นหนึ่งใน Ethereum Researcher ที่มีอิทธิพลและใกล้ชิดกับชุมชนของ Ethereum มากที่สุดคนหนึ่งก็ว่าได้ เดี๋ยวมาดูมูลค่าตลาดของ Polygon กันนะคะ ในวันที่ IngfahLadyCrypto ทำคลิปนี้ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์แปดสี่ เหรียญนะคะ หรือราวๆประมาณ สามสิบสามจุดสี่สาม บาท ลำดับตลาดอยู่ที่ สิบสอง จากเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก ตัวชี้วัดสำคัญของ Matic ชื่อเต็ม Polygon ประเภทโปรโตคอลรันอยู่บน อี อาร์ ซี ทเวนตี้ อุปทานทั้งหมด หนึ่งหมื่น ล้าน Matic อุปทานหมุนเวียนในปัจจุบัน แปดจุดศูนย์หนึ่ง billion Matic มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านเหรียญ วันที่สร้างตุลาคม สองพันสิบเจ็ด และไม่สามารถขุดเพิ่มได้ เดี๋ยวมาดูกราฟ หนึ่ง ปีย้อนหลังกันนะคะ จากกราฟจะเห็นได้ว่าปีที่แล้วราคาค่อนข้างสดใสนะสำหรับตลาดกระทิง แต่ปีนี้ก็ตามกราฟนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะ ดูกราฟราคาย้อนหลังเพื่อเป็นข้อมูลในการพิจารณาการลงทุน สั้นกลางหรือยาว ยังไงก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ คุณสามารถซื้อ Matic ได้จากที่ไหนบ้างนะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่มีส่วนช่วยอย่างมากในการพัฒนาระบบนิเวศของ Ethereum นะ ทำให้ Matic เนี่ยจึงเป็นที่นิยมในหมู่การแลกเปลี่ยนออนไลน์ที่เน้นไปที่ DeFi ตัวกลางการแลกเปลี่ยนชั้นนำที่สามารถซื้อขายและซื้อ Matic ได้นะคะ กระดานใหญ่ๆก็จะมีที่ Binance นะคะ Coinbase KuCoin Gate dot io เอฟ ที เอ็กซ์ และที่กระดานไทยนะคะ Bitkub และ Zipmex ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จริงๆ Market อ่ะมันมีเยอะกว่านี้นะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่ CoinMarketCap ได้นะคะ จากการล่มสลายของ Terra นะคะ กว่า สี่สิบแปด โครงการบน Terra รวมกลุ่มกันเพื่อโยกย้ายไปยังระบบนิเวศของ Polygon ก็กล่าวโดยสรุปนะ Polygon เป็นเครือข่ายที่ทำหน้าที่เป็น Solution และปรับขนาด Layer ทู นะคะสำหรับเครือข่าย Ethereum ในบรรดาโครงการที่มีชื่อเสียงที่จะย้ายไป Polygon นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแพลตฟอร์ม Metaverse Lunaverse นะคะ ตลาด One Planet เอ็น เอฟ ที และเกม Derby Stay Play to Earn นะนะ พวกนี้ทั้งหมดก็จะย้ายไปบนเครือข่ายของ Polygon ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ Polygon เป็นเหรียญที่น่าสนใจและน่าติดตามกันเลยทีเดียวนะ เนื้อหาทั้งหมดที่ได้นำเสนอไปเป็นข้อมูลสำหรับมือใหม่ไว้พิจารณาในการลงทุนนะคะ ไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใดนะ หากผู้ลงทุนสนใจก็ควรจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้ IngfahLadyCrypto เพื่อสรรหาสาระมาฝากนักลงทุนมือใหม่เรื่อยๆนะคะ ขอให้ขอให้เพื่อนๆเทรดกันอย่างระมัดระวัง เจอกัน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ